สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า อากาศเป็นอึมครึมพี่น้อง แต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ ฝนก็ตกเป็นระยะยามกลางคืน แต่บ่แฮงพี่น้อง บรรยากาศก็อึมครึม ฟ้าบ่เปิดปานใดจ้า ทางใดเป็นจังใดแน่น้อ เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้าเด้อ ฮ้อนบ่ ฝนตกบ่จ้า คันทางใดฝนตกก็ไล่มาตกทางพี้แหน่เด้อค่ะ ข้าวสิตายเบิดแล้วพี่น้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขพุ้นละจ้า ทางเซียน กทม. งวดว่างหันสูตรหวยคำนวณเพิ่น เพิ่นให้ 67 บนออกล่างพี่น้อง แต่ว่าออกตรงแต่มันไปออกล่างนั่นติจ้ะ มันบ่ได้เงินได้ทองเนาะ คลิปนี้เพิ่นนำตัวเลขมาฝากมาต้อนเป็นความฝันต่องวดของเพิ่นจ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันจังซี่เคยออกจังๆ จังๆ เด้ สาวบ้านนาพะนะ เพิ่นบ่สะดวกให้อัดเสียงเด้อพี่น้อง เพิ่นยากนำการนำงานจ้า สาวบ้านนาก็เลยนำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนช่อง FC ให้นำไปพิจารณาจอมจ้า ฟังเล่าฝันของเพิ่นก่อนเด้อค่ะ ค่อยไปฟังสูตรหวยคำนวณ เพิ่นไลน์มาเว้าจังซี่จ้า คืนวันศุกร์วันที่ 18 หลังที่เลขออกแล้วหลังเที่ยงคืนไป กะสิเป็นคืนวันเสาร์ เพิ่นฝันว่าคนถืกเลขหลายหลายว่าซั่น เลขบนออก 757 ในความฝันฝันว่าเขาล็อกเลขนี้ เกี่ยวกับเลขนี้ตรงๆ เลยพี่น้อง เพิ่นจะฝันช่วงตี 3 ถึงตี 4 เด้อค่ะ เพิ่นเลยเอามาแบ่งปันมาเว้าสู่ฟัง ถ้าฝันแบบนี้มักจะออกเพิ่นว่า เอาพี่น้อง สำหรับตัวเลขความฝันเพิ่นคือ 757 ฝันว่าคนเลขล็อกออกเลขนี้คนถืกหลาย อันนี้เป็นความฝันของเพิ่นจ้า สำหรับสูตรหวยคำนวณของเพิ่นเด้อค่ะ สาวบ้านนาได้นำมาเว้ามาฝากมาต้อน งวดก่อนก็เข้า 67 แต่ว่าเพิ่นให้บนออกล่าง อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าจ้า กับงวดใหม่มาเปรียบเทียบให้กันเบิ่งเด้อ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 เซียน กทม. สูตรหวยคำนวณจ้ะ วิ่งบน 3 เม็ดเดียวโคโล ฟันขาด สำหรับ 3 ตัวบน 673 473 เพิ่นให้มาแค่สองหางจ้ะ ให้ตัดเล่นนำเด้อค่ะ สาวบ้านนาบ่ตัด สาวบ้านนาเขียนตามที่ทางเซียนเพิ่นให้มาแบบนี้เลยจ้า ตัดเล่นกะบ่หลายหางดอกพี่น้อง จอบเบิ่งว่าสิตัดเล่นหางใดจ้า เพราะเลขแค่สองคู่ สำหรับเลขล่าง วิ่ง 6 เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลเข็นๆ คือเก่าจ้า จับคู่ให้มีสองหาง 16 และ 56 จ้า พี่น้องมักบ่ สาวบ้านนากะสิไปมักตัวเลขความฝันของเพิ่นพู้นแหล้วพี่น้อง 757 แหมจ้ะ เลขงามงาม เอาค่ะ ผู้ใดมักตัวเลขความฝัน หรือว่าสูตรหวยคำนวณ กะนำไปจัด ไปฉับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้จักใบสองใบก็ได้พี่น้อง ฟังความฝันของเพิ่นเด้อค่ะ เป็นความฝันต่องวดเด้ เพิ่นก็เคยฝันแม่นอยู่จ้ะ เลขก็งาม หรือว่าเลขจะออกเลขล็อกคือความฝันเพิ่นเว้าอีหลีนอ งวดนี้เป็นหวยสัญจรเด้อค่ะ กะลองไปพิจารณาเบิ่งแหน่ เฮาสิสู้เพิ่นได้บ่ค่ะ สัญจรทางสระบุรีพี่น้องจ๋า กะให้ไปนำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์ หลายๆ สำนัก เป็นตานำไปลงทุนบ่พี่น้อง เงินทองมันของหายากแท้เด้ค่ะ สั่วสิได้แต่ละบาท 2 บาท ก่อนสินำไปลงทุนคิดหลายๆ ก่อนว่าเฮาสิชนะเขาบ่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ กะเป็นห่วงเอฟซีค่ะ ย้านเบิดเงินหลายพี่น้อง เงินทองกะสั่วสิบีออกแต่ละบาท 2 บาท การเสี่ยงดวง จักเฮาสิชนะเขา หรือว่าเขาสิชนะเฮา อันนั้นเฮาก็บ่รู้ล่วงหน้าจ้า สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นความฝันทางเซียน ก.ท.ม. หรือว่าสูตรหวยคำนวณ กะยังย้ำคือเก่าอยู่ค่ะว่าเป็นแนวทาง นั่นล่ะค่ะ คันว่าทุนบ่หลาย กะลองจัดเลขเพิ่นฝันเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นกะค่อนข้างฝันแม่นอยู่จ้า เดี๋ยวจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง คันว่าจดบ่ทันให้กดหยุดหน้าจอวิดีโอแล้วให้แคปเอาเด้อพี่น้อง สาวบ้านนาบ่สามารถจะโชว์ตัวเลขได้โดนจ้า มันผิดทางเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวถืกผิดจ้องไปกะบ่ดีพี่น้องจ้า มันกะยากลำบากสั่วสิเฮ็ดช่องขึ้นมาได้พี่น้องจ้า เอาค่ะ ความฝันของเพิ่น เพิ่นฝันว่าเลขออกตัวนี้คนถืกหลาย เป็นเลขล็อกพะนะ ในความฝันเพิ่นน่ะ ฝันว่าเลขล็อกตัวนี้ แล้วก็ออกตัวนี้อีหลี คือ 757 757 คนถืกหลายเพิ่นว่า ในความฝันเพิ่น กะฝันก่อนสิแจ้ง กะคิดว่าฝันแม่นอยู่จ้า สำหรับสูตรหวยคำนวณ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 วิ่งบน 3 ตัวเดียวฟันขาด จับคู่ให้มีสามหาง สองหางจ้ะ สามตัวสองหาง คือ 673 473 ให้ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง ตัดเล่นภายในนี่ละจ้ะ มักตัวใดก็ค่อยจัด หรือจะตัดแค่ 7337 6776 4774 เอากะประมาณนี้ก็ได้เด้อ ถ้าทุนบ่หลาย กะตัดเล่นเอา ตัวใดออกแล้วบ่เล่นก็ได้พี่น้อง เอาตามความชอบเลยจ้า สำหรับเลขล่างวิ่ง 6 ตัวเดียวโคโลแคนๆ จับคู่ไปที่ 16 แล้วก็ 56 จ้า เอาพี่น้อง สายวิ่งสายรูดกันมักแล่นกับฟันโลดจ้า เพิ่นฟันให้ตัวเดียวโคโล บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ก็วิ่งรูดได้เลย แต่ว่า กะมักเลขความฝันเพิ่นเด้อค่ะ หาเบิ่งต่อยไว้แน่จ้า 75 57 77 จั่งซี้ ลองซื้อไว้เบิ่ง ตัดเล่นเอานำจ้า สำหรับเลขฝันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ผู้ใดมักตัวเลขความฝันหรือว่าสูตรหวยคำนวณ ก็จัดโลดจ้า แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ มักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นำจ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 สาวบ้านนาจะบ่เว้าหลายใหญ่ไป ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทางเซียน กทม. ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ทะนะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ